ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
นิ้วตรงนี้ล้างแล้วหลุดหลุดหมดเลย
ลองลองลอง test ก่อนจริงว่าอุ่นไม่ร้อนไป อุ่นปะ
ไม่ร้อนหรอก
ค่ะ
ปิดก็ได้
แล้วก็ มีไม้จิ้มฟันก็เดี๋ยวพอมันเริ่ม ละลายแล้ว
สีผมอะไรมันสีมันลอกไปเรื่อยๆค่ะ เลยว่าไม่รู้ว่าตอนนี้มันเป็นสีอะไร
คุณพ่อคุณตุ๊กมีไม้จิ้มฟันปะ
ไม่มี มันเริ่มเจ็บแล้วตอนนี้ เพราะเราไปเบ่งมันออกไง
รอแป๊บนึง
เขาบอกว่าให้เอาน้ำยาล้างเล็บ
อันนั้นน่ะสิ
ของหนูมันเป็นแผ่นๆตลับเหลืองๆไง
มันจะโดน
เดี๋ยวรอให้มันเริ่มแล้วเราค่อยเขี่ยเขี่ยเขี่ย
มันจะโดนไอ้นี่ไหมคุณหมู มันจะโดนเครื่องประดับไหม
ไม่ไอไอไอ
เอานิ้วพ่อออกก่อนไม่เป็นไรหรอกเครื่องประดับ
เออไอไอเครื่องนี้มันมันหลุดได้เนี่ยไอ
เข้าใจปะ
จุ๋มจุ๋มจุ๋มนี่เธอนี่ไม่ได้ห่วงอะไรฉันเลย
ไม่ใช่ พยายามดึงได้ไหมคะ
ฉันจะพยายามดึงจนมันเริ่มเจ็บแล้วเนี่ย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะ อย่าอย่าพึ่งพ่อให้มันน้ำอุ่น
อันอันตลับเหลืองๆเหรอ
พ่อก็สละ พ่อก็เสียเออสละเหลืองๆพ่อก็เสียสละไหมล่ะ
เท่าไหร่ตัดนิ้ว
สละหนังออกอ่ะใช้น้ำเกลือจริงหรือเปล่าเอาน้ำเกลือลงมาด้วยอ่ะ
แต่ในนี้ว่าน้ำอุ่นกับ
โอเคหมดเลยอ่ะ
มันเริ่มละลายแล้วเพราะต้องใช้จังหวะตัวเอง เราจะรู้ความเจ็บ เดี๋ยวก่อนให้มัน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ให้มันสักพักก็ได้พอ ยังอุ่นอยู่ปะ
โอเคได้ละได้ละ
โอ้เล็กจังไอ้นี่
มันต้องใช้ไม้เล็กๆ
เอาน้ำร้อนมาเติม โอ้โหมันมันทะลักออกมาทั้งทั้งทั้ง
พ่อต้องลองเติมเองเดี๋ยวมันจะความร้อนมันจะ
เอาเติมไปเลยเติมไปเลย เติมมา
พอปะ
ทนได้เติมไปเติมไป
เพราะเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเราจะพ่อพ่อพ่อมันร้อนนะ
ไม่เป็นไรให้มันร้อนร้อน
ปู่เจนโดนอะไรโดนกาวค่ะ
ไอเราก็ตายใจว่าเออมีไอ้ยา
พ่อยังไม่ปล่อยมือเลยหนีบไว้ใช่ปะ
ใช่ ก็เห็นจุ่มก็เช็ดออกเช็ดออกนะเราก็ตายใจว่าเออจับมันไว้ก่อน <laughs> ไม่ใช่ต้องไปโรงพยาบาลนะ ถ้าไม่ออกจริงต้องไปโรงพยาบาลนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
แต่ใน
อะไร
ใน Google บอกสองสูตรน้ำอุ่นกับยาล้างเล็บ
โอ้ no โอ้
ใช่
no
ไม่ได้ยิ้มมา ส
อ๋อ
เบา
ใช่ไหมประเด็น
โมเดลไม่รักปู่เจนแล้วอ่ะพ่อ
ทำไมอ่ะฮะ
ใช่
น้ำอุ่นแล้วก็เกลือป่น
ไม่ไม่ใช่เรารู้
แช่น้ำอุ่นอยู่ค่ะ
ไม่ออกเอง
เป็นต้องใส่เกลือ
เออไหนลองเอาเกลือโรยดิ
เดี๋ยวพึ่ง
ไม่ประจำประจำต้องเอาน้ำอุ่นใช่ป่ะแล้วก็ใส่เกลือ
แล้วโมเดลรู้ได้ยังไง
พี่แอน
โมเดล
รบกวนขอเกลือหน่อย
เกลืออยู่บนโต๊ะเนี่ยเก่ง
เคย
อ๋อโอเค
มีครั้งหนึ่งอยู่ที่โรงเรียนแล้วเดวเคยเอามันมันมันมีกาวมันมีกาวติดนิ้วใช่ป่ะแล้วเดวไม่รู้แล้วเดวเขาก็ทำแบบเนี้ยทั้งวันเลย
ไม่ได้แล้ว
อืม
ตอนที่เดวจะมาหยิบของเดวก็หยิบไม่ได้เดว ก็เลยทำแบบนั้นอ่ะแล้วก็
ใส่เลย
work
อ่ะงั้นเชื่อโมเดลเพราะว่าโมเดลมีประสบการณ์ตรง
เดี๋ยว
เอาน้ำอุ่นมาใส่ ถูถูเกลือที่นิ้วมันถูไม่ได้สิมันติดกับเครื่องประดับอยู่ตอนนี้
<laughs>
เหลือเชื่อ
โอ้ no
ไม่ขยับเลย
เกลือไหมยัง
มาแล้วค่ะ
นี่แหละราดเกลือเลย
ไม่ไม่ไม่คือ ระหว่างมันต้องใส่มันต้องแบบเรียกว่าอะไรอ่ะ กูจะต้อง
ก็เกลือเทลงไปตรงนี้ใช่ไหม
ใส่
อืม
มันไม่ต้องแบบต้องมันยังพูดไม่ถึงจบประโยคสักปะต้องแบบอยู่อย่างเงี้ย
ระดับเดือนไม่เจอ
แล้วก็เอาใส่น้ำแล้วก็ถูถู
ระดับเดือนไม่เจอเอานี่มาแทนแล้วกัน
ถูถูถู
เนี่ยเนี่ย
เออ
ถูถู
อ่ะ
เอานิ้วถูอะ
เดี๋ยวเอาเอาที่เอาสูตรไหนก่อน
พยายามถู
เอาสูตรไหนก่อน
พี่เก่งถ่ายรูปไปให้หน่อย
เอาสูตรไหนก่อน
เพราะว่าถ้ามันพังก็จะได้แจ้งว่า
เอาถู กูจะลองถูถูแบบนี้
มันถูไม่ได้ลูกเนื้อมันจะหลุด
เอาน้ำเกลือก่อนไหมเอาน้ำเกลือก่อนไหมถ้างั้น
พี่เก่งถ่ายรูปนิ้วพ่อติดไว้ก่อน
เพราะชุน
โอ้โน
ลองลองเดี๋ยวลองดึงพยายามดึงมือปู่เจนดิ
ไม่เอา เจะไม่เอา
ได้ลอง
อืม
น้ำเกลือค่ะ
อืม
ตัวหอมตัวไหนเยอะมากหลายตัวมาก
เอ้ยไม่ใช่เขาบอกว่าให้ใส่น้ำร้อนไม่ใช่
ใช่น้ำลายกระเด็นใส่หน้า
โอ้
น้ำร้อนเขาจะใช้กับเกลือ
อ้ายจุง
โอ้ย
คุณผู้ชายนั่น
พี่จุ๋ม
ทนต้องทนค่ะ
ไม่ต้องใช้อันนี้เขี่ยพี่จุ๋มมันน่า
มันจะดูดนะเนี่ย
พี่จุ๋มอย่า
จะจบ
อืม
มันจะดูดนะนี่เห็นปะ
น้ำแช่ก่อนแช่ก่อน
นี่
แช่น้ำอุ่นก่อน
มันจะดูดได้ให้มันงามเลยเนี่ย
ไอ้นั่น ไอ้สร้อยจะหลุดหรืออะไรหรือเนื้อจะหลุด
เนื้อ
สร้อยสร้อยค่ะ
พี่จุ๋มดูกดพี่จุ๋ม
โกรธอะไรล่ะมือปูเจน
ลองแช่สักพักกันนะ
มือปูเจนจะไม่หลุดเนี่ย
มันน่าจะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยังไม่ได้แง้มเลยแค่จับดูเนี่ย
พี่เก่ง acting เหรอคะ
เออ
ไม่ใช่มันเสียว
ไอ้ถ่ายวิดีโอไว้
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
โอ้เจ็บแล้วตอนนี้เริ่มแสบแล้ว
อืม
พี่จุ๋มเห็นไหม
คุณชายเอาน้ำยาลองเอาน้ำยาละอ่ะทีนี้
เอาน้ำยาอะไร
ฉันเนาะน้ำยาล้างเล็บเนาะ
น้ำยาล้างเล็บ
ฉันเกลียดโมเดลอะ
ไม่ใช่
ไม่งั้นมันจะไม่หลุด
เออลองดู
พ่อทำไมอ่ะ
นะเนี่ย
ลองดูลองดู
ใช่เพราะในนั้นบอกมีน้ำยาใช้น้ำยาล้างเล็บด้วย
อ่ะใส่ไปด้วยเนาะพังก็ช่างมันเนาะ
อืมอืมอืม
แล้วที่ป้าหมูให้จะทำไอเติมน้ำบีบพอมาจะไม่ทำอ่ะ
เฮ้ยมันก็ถ่ายแล้วค่ะคุณถ่าย
ก็ถ้าผมเงียบเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวก็ไม่ต้องทำใช่ปะ
ถ่ายไหม
เอาพูดจาแบบนี้ไม่ดีแล้วนะ
เอาก็หัวให้ผมใส่เดี๋ยว
เราจะเอาเราจะเล่นกันใช่ไหมเราจะเอาแบบนี้ใช่ไหมเอาลองคิดดูใหม่
เออเออนี่ไง
เจ็บหรือเปล่า
โหหนังหลุดนะ
เทยังไงพวกนี้
ไม่มันพุ่งออกมาเป็นก้อนเลยอุ้ยเจ็บเจ็บจุ๋มต้องแช่ไว้ก่อน
พ่อก็เป็นคนละเอียดเบาบอบบางด้วยโอ้โห
แช่ก่อน
เอ้ยเป่าความร้อนจะไอ้ปะ
เป็นหนูนะ
เอาไรเป่า
เดี๋ยวเอาเอาสองเอาสองสูตรนี้ก่อนมันต้องแช่สักพักหนึ่ง
เป็นหนูนะตอนเนี้ย
เอ
ได้ได้เป่ามันยิ่งแห้งเลย
อพูดพูดแล้วได้
กาวร้อนนะ
อืมได้เป่ามันยิ่งแห้ง
เหมือนจุ๋มอะตอนไอ้จางกัดอะกระชาก
ไม่ค่อย
เอ็นี่ใช่กาวตาช้างเหรอ
น่าจะดีกว่ามั้งกาวร้อนนั่นแหละ
กาวร้อน ไหนคุณไทยเอากาวหน่อยคะ
เนี่ย
เนี่ยกาวกาวกาวน้ำนี่คือกาวร้อนค่ะกาวตาช้างเหมือนกัน
นี่เหรอ
ไม่ได้อยากใกล้เลย
แต่มันเจอเย็นมันจะ มันจะไอ้นี่ไหม
อุ่นอุ่นอันนี้
มันเจอเย็นมันก็จะไม่แข็งใช่ปะ
มันแข็งดิ
มันต้องใส่น้ำร้อนปะ
ไปเดี๋ยวพาไปโรงพยาบาล เฮ้ยข้างบนเขาเสร็จยังเนี่ย
ใส่น้ำร้อน
เช็ค Google
พี่เก่ง ขึ้นไปเลยค่ะ โทรหาฟาง เหรอ
ใช่ค่ะ
วิธีเอากาวออกเวลาติดมือ วิ
วิบวิบวับวับ
เมื่อประสบปัญหากาวร้อนติดมือ
ไม่ต้องอ่านทั้งหมดก็ได้
ให้ล้างออกด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำอุ่นในปริมาณมากๆโดยทันที สองถ้ายังไม่ได้ผลให้ใช้ อะซิโตหรือน้ำยาล้างเล็บ
เห็นไหมเขาก็บอกให้
ค่อยๆทาบริเวณกาวโดย อาจใช้ไม้ ทาเล็บค่อยๆเกลี่ยให้อาชิโตะ
ถ้าจะใช้กับเกลือที่เราบอกอะมันต้องใช้น้ำร้อน
เข้าทำลายเนื้อกาวและจึงแกะ คุณผู้ชายต้องเอาไม่ใส่ไม่ต้องจุ่มน้ำค่ะดองอันนี้ค่ะ แล้วค่อยเอาเอาไม้เอาไม้เล็กๆค่ะเกลี่ยๆ
ให้พี่บอลไปซื้อร้านยี่สิบบาทใหม่
ให้กาวมัน
หืม
น้ำยาล้างเล็บเพราะอันเนี้ย
ต้องใส่นี่
มันเป็นแบบ
มันไม่มันมันไม่แดงไปใช่ป่ะ
มันเป็นแบบผู้ดีมากเหลือ
เออมันอ่อนไป
อืม
เกินนึกออกปะอันเนี้ยมันเป็นแบบขวดแพงๆแล้วมันมันอาจจะไม่ได้ได้ผลเท่าอันธรรมดา
อืม ใช่ ใช่
หนูว่าเอาอันธรรมดามา เพราะหนูไม่แน่ใจว่าขวดเนี้ยมันเป็นรีมูฟที่มันล้างน้ำยาล้างเล็บหรือว่ามันเป็นเป็นตัวตัว
แบบ ถนอมเล็บแน่เลย
ไม่หรือว่ามันเป็นตัวอะไรเล็บก่อนสักอย่างหนูจำไม่ได้
แล้วทีนี้มันนาน
พี่ออกไปซื้อไหม
ว่านานมากแล้ว
แล้วเนี่ย
แล้วก็เอามาปุ๊บเทเลยแล้วพ่อเอานิ้วจุ่มลงไปเลยพร้อมเครื่องประดับ
พี่ออกไปซื้อได้ไหม
ได้
เพราะพี่ต้องดูพ่อแล้วเผื่อ เผื่อออกไม่ทันไงพี่ยังตามทัน เพราะพ่องานใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวพ่อ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
พ่อจะเดินจีบอย่างนี้พ่อ
พ่อ
ไม่แล้วพร้อมสายด้วยนะ
เดิน
พร้อมสายสร้อยทองด้วย
ติดมือ
เหลือเชื่อ ไหน แล้วติดอยู่อย่างนี้เลยนะ
อืม
มือค่อยๆเขี่ยมค่ะคุณไฮ
อืมต้องได้ดึงกาวหมดหรอก
ไหนมาให้ดูทำให้ไหม
อืม
ไม่เอาหัวแหลมมาพ่อ
เออ
ไม่มีอ่ะ
อันนี้ก็ได้คมๆมันคมอยู่นี่
มีดิหัวแหลมอ่ะ
มันไม่มีมันแต่มีแต่อยู่
ไม่มี
แล้วเสียงหนูว่าแหลมไม่ใช่หัวหัวแหลมนะ
โกดังนู่นเปล่า
มันไม่มี
มันอยู่แต่โกดังคุณ
เอานี้เอามีดนะ
ฮะ
โอ้โหเลือดออกพอดีเลย อันนี้ป่ะ อันนี้ได้ไหม
ได้ปะ
อันนี้ไม่ได้
ถ้าใครเอาส้มมา
พี่เก่ง
พี่เก่งเอาส้มมาทำไมคะ
คะ
เก่งเอาส้มมาทำไมคะ
เขาให้น้ำอุ่นแล้วมันค่อยๆแงะลง
เริ่มเริ่มขยับ มันเริ่มขยับมีเนื้อติดออกมา
ใส่นี่ไหมใส่นี่ไหม
แต่งตัวอยู่แป๊บนึงก็ฟังต่อไป
ตอนนี้คือโปรเจนคิดว่าจะแช่น้ำอย่างเดียว ใช้ส้มไหม ฮะ
แล้วฉันพูดเสียงดังมากนึกออกปะ
เริ่มออกแล้วเริ่มออกแล้ว
แช่น้ำอุ่นนานๆ
ไหนเรียนไปจุ่มที่เขียนมา
อย่าพยายามแงะดีลองแช่ก่อนพ่อเอานิ้วแช่ไว้ก่อนน่ะ
เนี่ยเริ่มออกแล้วตัว เนี่ยเริ่ม
เขาค่อยๆเขาไม่ให้แช่สิเขาค่อยแงะคุณบุ๋ม
อืม
ก็แช่แป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยขึ้นมาแงะไง โทรบอกกันตะพร
อืม
ตลกว่ะ
แค่แปะ
เล่าให้พี่พีฟังก่อน
เริ่มเริ่มออกแล้วเริ่มออกแล้ว
เห็นไหม
ค่อยๆแงะ
เพราะกาวมันเริ่มมันใส่อีกใช่ไหมใส่อีก
นุ่ม
เสร็จยัง
กำลังใส่เสื้อกางเกง
ฮัลโหล
พี่พีทอยู่ไหน
โอ้เนี่ย
จุเจแล้วมันจะเอาออกได้หรอ
พี่พีท
หา ที่แบบฉีดแล้วมันจะแยกกัน
อะไรอ่ะน้ำยาอะไรอ่ะ
น้ำยาใส่ ลองเอาน้ำอุ่นใส่อีก
แป๊บนึงนะ
อยู่หลังบ้าน ค่อยอยู่หลังบ้าน
มันไม่ใช่กาวตาช้างนะ
มันเป็นกาวร้อนใช่ไหม
มันเป็นเป็นกาวเครื่องประดับอ่ะ ทุกคนบอกน้ำอุ่นกับน้ำยาล้างเล็บ
อี
เออใช่มันใช้น้ำยาอะไรสักอย่างไงเดี๋ยวนะ
พีทขับรถไปไม่ต้องมาดูให้ แค่โทรมาบอกเฉยๆ
น้ำอุ่น
ก็เนี่ยน้ำอุ่นทุกคนก็เอาน้ำอุ่นประโคมอยู่ บ้านมีแต่วุ่นความวุ่นวายไม่ใช่ไหมปะ
อันนี้
ใส่ตรงนี้มา
แล้วก็น้ำน้ำยาล้างเล็บ
เดี๋ยวไปจุ่มกับน้ำเย็นค่ะ
ฉันพร้อมฉันเสร็จแล้ว
น้ำเย็น ให้พี่เจนแคะแคะก่อน
โอเคค่ะ
ไม่เหรอไปเลย โอเคค่ะ
เอาเดี๋ยวจะช่วยปู่เจนอย่าสิ
จะทำอะไรเนี่ย
เริ่มเริ่มแสบแล้ว
ก็แซะมันเนื้อมันหลุดไงมันที่หลุดอย่างนั้นน่ะ
อืมก็เลยก็
มันไม่ได้หลุดจริงๆไงพ่อ มันก็เลยแสบอ่ะ
มันเยอะเกินนะ
กูเจเราแบบดึงออกได้ไหม
เยอะสิมันออกออกมาสองสามที่
เขาบอกว่าน้ำอุ่นต้องแช่นานๆก่อนน้ำมันก๊าซไงพ่อ
พี่จุ๋มอย่าทำแบบนั้น
นี่ไงมันเริ่มนี่แหละ
น้ำมันก๊าซอะพ่อ เรามีไม่ใช่หรอ
มีแช่หน่อยดีกว่าสิ
ใช่ หนูบอกว่าแช่อีกหน่อย มันมันนั่งแซะอย่างเงี้ยคือแซะเนื้อออกมา
น้ำมันน้ำมันไม่อยู่อุ่นแล้วนี่มันเย็นแล้วค่ะไปเปลี่ยน
ปิดกาวได้ไหม
ติดอยู่
ไม่เอาเนี้ยปิด
มันพุ่งออกมาประมาณสองสามหยดอ่ะ
ติดดีจริงๆมาดามมุกใครได้ไปก็คือ
ใครซื้อมาดามมุกไปเนี่ยรับรองว่าไม่หลุด
บอกเลยนะคะ
<laughs> มุกไม่หลุด
จริงๆมุกไม่หลุดนะคะ เพราะว่ากาวดีมาก
แต่นิ้วคนยังไม่หลุดเลยค่ะ
ลูกค้าสบายใจได้ใช่ไหม
ใช่
อ่ะร้อนๆนี่เลยค่ะเมื่อกี้น้ำมันเย็นไป
พอนิ้วคนยังไม่หลุดเลยค่ะ
จุ่มเลยค่ะคุณไรคนนะคะมันร้อนนิดหนึ่ง เดี๋ยวกูจะมึงมาลองเป็นกูไหมล่ะ
มันถ้าถ้าใช้แบบ พี่จุ๋มรู้ปะว่า ตอนนั้นอะคือถ้าใช้น้ำร้อนกับเกลือแล้วจุ่มในแผล
ฮะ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 
ได้
มา
ใช้น้ำร้อนค่ะ ฮะ ฮะมันเป็นอะไรมันพูดให้มันก็ประโยคสิ
ระวังระวัง
ก็ถ้าใช้
คะหนูก็พูดให้มันเต็มไปเลย
น้ำร้อนอะ แล้ว
เดวเอานี้ไป
แล้ว ฮะ
ของเดว
อ๋อ
อ่ะหนูใส่แต่ว่าอย่าเพิ่งใส่ตอนนี้นะเออดีเอาลง
ใช่สักพักหนึ่งให้มันให้มันละลาย
โอเคไหมห้ามลืมนะ
ไหน
เออมันยังร้อนอยู่
แล้วอันนี้ใช้กับวันเกิดเจแล้วไม่ใช่เหรอ
เออหัวเราะอะไรฉัน
เออ
มันยังติดอยู่ในแบบนี้นะคะ
แอนยิ้มเพราะว่าแอนหัวเราะ
กาวติด
ปะปะปะ
พี่แอนหัวเราะค่ะ
จะจะเออจะห้าโมงแล้วใช่ไหมฟัง
ไปค่ะ
ไปรีบไปกันก่อนไป
ไปแล้วนะคะทุกคน
จะครึ่งแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย